สำหรับข้อสอบ error นะคะ หรือว่าข้อสอบที่เขาถามว่าในส่วนที่เขาขีดเส้นใต้มาให้ข้อไหนผิด สิ่งที่เราต้องทำก่อนอันดับแรกนะคะ เราจะต้องดูตำแหน่งคำก่อน หมายความว่าตำแหน่งคำของคำที่เขาขีดเส้นใต้มาให้ แล้วก็หน้าหลังคำที่ขีดเส้นใต้นั้นเนี่ยว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยถูกต้องตามโครงสร้างภาษาอังกฤษหรือไม่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เรียนกับ teacher เนี่ยจะมีเทคนิคการพิจารณาข้อสอบ หรือว่าข้อแต่ละข้อให้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะสำหรับข้อแรกเลยเจอคำว่า retire retire ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb ถูกไหม แล้วก็ข้างหน้าค่ะ เจอคำว่า she ซึ่งเป็น subject ดังนั้น subject ตามด้วย verb ถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ ทีนี้เนี่ยสูตรนะคะ teacher เนี่ยจะบอกให้ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำที่ขีดเส้นใต้ที่เขาเป็น verb เราจะต้องดูทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน ก็คือ 1 ให้ดูว่า verb ตัวนี้ผันตามเวลาหรือยัง แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือ verb ตัวนี้ผันตามประธานหรือยัง หรือที่เป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะอ่ะเรามาดูค่ะ อันดับแรกเลย verb ผันตามเวลาหรือยัง เรามาดูค่ะว่าในข้อนี้เขามีเวลามาให้ไหม นี่ไง in September 1989 อ่ะ1989 เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตคะ เป็นอดีตแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอดีตเราจะต้องใช้ verb ช่องที่ 2 ถูกไหม ทีเนี้ย retires เติม s แบบนี้เป็น verb ช่องที่ 1 เติม s es เมื่อประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ถามว่า retires นี่ไง teacher ก็ผันตามประธานตัวนี้แล้วไง ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเขาผันตามเวลาหรือยังคะ ยังไม่ได้ผันตามเวลาเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ผันตามเวลาแบบนี้ ข้อนี้ก็เลยผิดเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปทำข้อสอบนะคะ เราสามารถตอบข้อ A ได้เลย ที่ถามว่าถ้าแก้ล่ะ teacher ต้องแก้เป็นอะไร เอ้า นี่ไง ก็เป็น verb 2 ก็คือต้องเปลี่ยนคำว่า retires ที่เติม s เนี่ย เป็น retires ที่เติม d แทน เห็นไหม เนี่ย มันก็จะเข้ากับเวลา ถ้าเป็นข้อสอบปุ๊บเราก็สามารถไปข้อต่อไปได้เลย แต่ทีนี้teacher จะพามาดูตำแหน่งอื่นนะคะ ว่าทำไมเขาถึงถูก เนาะ มาดูตัวที่ 2 ค่ะ ข้อ B boy เขาบอกว่า tennis champion tennis เป็นคำนาม champion ก็เป็นคำนาม ทีนี้นามสองตัวอยู่ติดกันได้ไหม อยู่ติดกันได้ค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจอข้อสอบ error ที่เป็นคำนามสองตัวอยู่ติดกันแบบนี้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำนาม 3 ตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ละ โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อ B ถูกต้องแน่นอนนะคะ ต่อไป ข้อ C cat ค่ะ เจอคำว่า the most famous นะคะ the most เป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด แล้วก็จะใช้กับ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์เนี่ย ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมี 2 พยางค์ขึ้นไป ถูกไหม แล้วก็เจอคำว่า famous ซึ่งตรงกับสูตรที่เรารู้นะคะ ดังนั้น the most ตามด้วย adjective 2 พยางค์คือ famous อันนี้ก็ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ D dog ค่ะ woman athlete นะคะ จะเป็นเหมือนข้อ B boy เลยคือ woman นะคะ เป็นคำนาม แล้วก็ athlete ก็เป็นคำนาม เห็นไหม นามชนนามแบบนี้ก็ได้ เพราะมี 2 ตัว ถามว่านี่ไง ไม่ต้องแปลค่ะทั้งหมด แต่ว่าแปลเป็นคำๆก็พอ เรารู้ว่า อ๋อคำนี้เป็นนาม เป็น verb เป็น adjective เป็นอะไรอย่างเงี้ย พอละนะคะ ถ้าเกิดว่าเรียนกับ teacher เนี่ยจะมีสูตรที่มันง่ายกว่านี้ คือมีสูตรที่พิจารณาทุกอย่างได้เลยนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ย ก็เลยยืนยันว่าตอบข้อ A ค่ะ